สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าการเป็นผู้นำที่ดีจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาสำรวจปรัชญาใหม่ของการเป็นผู้นำกันครับ เป็นแนวทางที่เน้นเรื่องของใจคนเป็นหลักเลย ซึ่งผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องภาวะผู้นำที่หลาย ๆ คนเคยเชื่อไปเลยก็ได้ครับ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมครับ นิยามนี้มันเหมือนกับเปิดโลกเลยนะ คือมันบอกแล้วว่าภาวะผู้นำเนี่ยไม่ได้ผูกติดอยู่กับตำแหน่งหรือยศถาบรรดาศักดิ์เลยครับ ใครๆ ก็เป็นผู้นำได้ ขอแค่เรามีความตั้งใจที่จะมองหาศักยภาพในตัวคนอื่น ในกระบวนการทำงาน แล้วก็กล้าพอที่จะลงมือทำเพื่อพัฒนาสิ่งนั้นให้มันดีขึ้น แค่นี้เองครับ เอาล่ะ พอพูดถึงคำว่า ความกล้าหาญในการเป็นผู้นำ ภาพในหัวของหลายๆ คน ก็คงจะเป็นความแข็งแกร่ง ความเด็ดเดี่ยวใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าแก่นของมันจริง ๆ แล้ว อาจจะเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ ถ้าให้ลองตอบคำถามนี้ดู อะไรคือสิ่งที่ใช้วัดความกล้าของคนเราได้ดีที่สุด ลองคิดตามกันดูนะครับ ไม่ใช่ความเก่ง ไม่ใช่การที่ไม่เคยกลัวเลย แล้วมันคืออะไรกันล่ะ คำตอบอาจจะสวนทางกับความรู้สึกของหลาย ๆ คนเลยนะครับ เพราะคำตอบก็คือ ความเปราะบางครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ความเปราะบาง มันคืออารมณ์ตอนที่เราต้องก้าวไปทำอะไรที่ไม่แน่นอน ตอนที่เราต้องเสี่ยง หรือตอนที่เราต้องเปิดเผยความรู้สึกจริง ๆ ของเราออกไป นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความกล้า ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เพราะว่าเราถูกสอนกันมาตลอดว่า เฮ้ย ความเปราะบางคือความอ่อนแอ ต้องเข้มแข็งเข้าไว้สิ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การที่เรากล้าที่จะเปราะบางต่างหาก คือสุดยอดของความกล้าหาญเลยนะครับ มันคือการที่เรากล้าลงสนาม ทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่าผลจะออกมาเป็นยังไง แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่แนวคิดสวยๆ ที่พูดกันลอยๆ นะครับ แต่มันถูกกลั่นออกมาเป็นทักษะที่จับต้องได้ เป็นทักษะ4ข้อที่เราทุกคนเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนกันได้จริง ๆ มันเหมือนเป็นเสาหลัก4ต้นเลยครับ ต้นแรกสุดที่เป็นฐานเลย ก็คือการกล้าที่จะเปราะบาง พอเรากล้าตรงนี้แล้ว เสาต้นที่2ก็จะตามมาคือการใช้ชีวิตตามคุณค่าที่เรายึดถือ มันเหมือนเป็นเข็มทิศให้เรา จากนั้นเราก็ต้องสร้างความไว้ใจกับคนอื่น และสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ การล้มแล้วลุกให้เป็นครับ ทั้ง 4 อย่างนี้มันทำงานด้วยกันเพื่อสร้างผู้นำที่เข้าถึงใจคนได้จริงๆ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่เรื่องหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากๆเลย นั่นก็คือความไว้วางใจครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆ แต่จริงๆ แล้วมันมีสูตรสำเร็จของมันอยู่นะครับ เป็นเหมือน checklist ที่เราทำตามได้เลย มันถูกย่อมาเป็นตัวอักษร BRAVING ให้จำง่ายๆครับ แต่ละตัวเนี่ยก็คือพฤติกรรมที่เราทำได้ในชีวิตประจำวันเลย ตั้งแต่ B boundaries การมีขอบเขตที่ชัดเจน R reliability คือพูดคำไหนคำนั้น A accountability ผิดก็ยอมรับ V vault การรักษาความลับ I integrity การยึดมั่นในสิ่งที่ถูก N non-judgment ไม่ตัดสินคนอื่น และ G generosity คือการมองคนในแง่ดีไว้ก่อน เห็นไหมครับว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่เลยครับ หัวใจของมันอยู่ตรงนี้แหละ ความไว้วางใจมันไม่ได้เกิดจากวีรกรรมยิ่งใหญ่อะไรเลย แต่มันคือการสะสมคะแนนจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆวัน การที่เราทำตามที่พูด การที่เราเก็บความลับของเพื่อนได้ แค่เรื่องพวกนี้แหละครับ ที่มันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมา
แล้วการจะทำเรื่องพวกนี้ได้เนี่ย มันต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนมุมมองของคนที่เป็นผู้นำก่อนเลยครับ มันเหมือนกับว่ามีผู้นำอยู่สองแบบ แบบแรกคือผู้นำที่ใส่เกราะป้องกันตัวเองตลอดเวลา กับอีกแบบคือผู้นำที่กล้าเปิดใจ เรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไง
ภาพนี้ชัดมากเลยนะครับ ทางซ้ายคือผู้นำสวมเกราะที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัว ต้องทำตัวเป็นคนรู้ทุกอย่างตลอดเวลา พอมีปัญหาปุ๊บก็โทษคนอื่นก่อนเลย ส่วนทางขวาคือผู้นำที่กล้าหาญ พวกเขาจะมองตัวเองเป็นผู้เรียนรู้อยู่เสมอ พร้อมรับผิดชอบ และให้ความสำคัญกับการพักผ่อน บรรยากาศในการทำงานมันต่างกันคนละขั้วเลยครับ
ประโยคนี้คมมากเลยครับ ความชัดเจนคือความเมตตา ความไม่ชัดเจนคือความโหดร้าย ลองนึกภาพตามนะครับ การที่เราพูดคุยกันตรงๆ แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะพูดยาก แต่มันดีกว่าการปล่อยให้คลุมเครือ ปล่อยให้เดากันไปเอง ซึ่งสุดท้ายแล้วมันสร้างความเจ็บปวดได้มากกว่าการพูดความจริงซะอีกครับ
เอาละครับ เราคุยกันมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า แนวคิดนี้มันทรงพลังจริง ๆ แล้วก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ปรัชญาที่ลึกซึ้งขนาดนี้มันมาจากไหนกันแน่ ประโยคนี้เหมือนเป็นบทสรุปของทั้งหมดเลยครับ คนที่กล้าหาญที่สุด ไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่คือคนที่กล้าจะเปิดเผยหัวใจตัวเอง กล้าที่จะเสี่ยง นี่แหละครับ คือแก่นของภาวะผู้นำที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ ที่สำคัญคือแนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ได้ถูกคิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันมาจากการทำงานวิจัยที่จริงจังมากๆ ใช้เวลาเก็บข้อมูลศึกษานานถึง 20 ปี เพื่อทำความเข้าใจเรื่องความกล้า ความเปราะบางให้ถึงแก่นแท้ของมันเลย และองค์ความรู้ทั้งหมดจากการวิจัยยาวนานกว่า 2 ทศวรรษนั้น ก็ได้ถูกรวบรวมไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งครับ
หนังสือเล่มนั้นก็คือ Dare to Lead หรือในฉบับภาษาไทยชื่อกล้าที่จะนำครับ เป็นผลงานของนักวิจัยที่ชื่อว่า Brené Brown ซึ่งถ้าใครอยากจะพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำในยุคใหม่ ผู้นำที่ใช้หัวใจนำทาง ผมว่าเล่มนี้คือคู่มือที่ต้องมีติดตัวไว้เลยครับ
สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีตำแหน่งผู้นำหรือเปล่า แต่อยู่ที่ว่าเราแต่ละคนจะกล้าที่จะนำด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ในแบบฉบับของตัวเองได้อย่างไร ก็อยากจะฝากคำถามนี้ให้กลับไปลองคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ